สวัสดีทุกคน ซาเล้ง ซาเล้ง มาแล้วจ้า ปิมปิม ก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกันด้วยนะ ข้าพเจ้าขออาราธนาครูบาอาจารย์และมหาเทพแห่งการพยากรณ์ ขอจงลงมาสถิตอยู่ในไพ่แห่งการพยากรณ์นี้ ขอให้ข้าพเจ้าพยากรณ์ได้อย่างแม่นยำ ข้าพเจ้าขอเป็นตัวแทนของมหาชน ขอถามครูบาอาจารย์ และมหาเทพท่านผู้รู้ว่า จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง กับคนที่เกิดวันพุธกลางวัน ในระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 31 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2568 การดูดวงไพ่พยากรณ์นั้น เป็นไปตามหลักตรรกศาสตร์ ว่าด้วยเรื่องความน่าจะเป็น เหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามที่ไพ่พยากรณ์จะเป็นความจริง หรือไม่เป็นความจริงก็ได้ เพราะฉะนั้นจึงขอให้ท่านผู้ที่รับฟังได้ใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เพื่อให้เกิดประโยชน์กับตนเอง การดูดวงหรือการรับฟังคำพยากรณ์นั้น เพียงเพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตให้มีความสุขอยู่กับปัจจุบัน ถ้าอย่างไรก็อย่าหลงงมงายกับคำพยากรณ์มากนัก จนถึงกับทำให้ชีวิตยึดติดกับคำพยากรณ์ จนทำให้การดำรงชีวิตและตัวตนของคุณเสียไป เพื่อไม่ให้เสียเวลา เรามาเริ่มรับฟังกันเลยดีกว่า ไพ่ The Fool ปรากฏในตำแหน่งที่ 1 หมายความว่าคุณจะมีการตัดสินใจทำอะไรใหม่ๆ ที่ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล คุณควรระวังอุปสรรคและอันตรายที่มาจากความประมาท คุณเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นในการทำงาน ชอบทำอะไรตามใจตนเอง ไม่ค่อยสนใจความรู้สึกของคนรอบข้าง รักความมีอิสระ ไม่ชอบการผูกมัดใดๆ ชอบท่องเที่ยว อนาคตจะอยู่ไกลจากบ้านเกิดของตนเอง หรืออีกความหมายหนึ่ง คุณจะค้นพบสิ่งใหม่ๆ ในชีวิต คุณมีความเป็นผู้นำที่กล้าคิด กล้าตัดสินใจ แม้จะเจอสถานการณ์ที่สุ่มเสี่ยง ทำให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้เร็วกว่าคนอื่น แต่ก็ล้มเหลวได้ง่ายเช่นกัน หากการตัดสินใจนั้นไม่มีความรอบคอบเพียงพอ ข้อดีของไพ่ใบนี้ คือเป็นไพ่แห่งการแคล้วคลาด เช่นไปกับคนมากๆ เขาเจออุบัติเหตุกัน แต่เรากลับปลอดภัย หรือคุณทำงานไม่ทัน แต่มีคนมาช่วย เป็นต้น ข้อเสียของไพ่ใบนี้ คือการควบคุมไม่ได้ จึงมีปัญหากับผู้บังคับบัญชาได้ง่าย ไม่มีใครควบคุมได้ จนต้องออกจากงาน เพราะใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล พร้อมกับความกล้าบ้าบิ่น จึงควรระวังไว้บ้าง ไพ่สี่ดาบปรากฏในตำแหน่งที่สองหมายความว่าในช่วงนี้คุณอย่าทำงานหักโหมมากจนเกินกำลัง เพราะคุณเริ่มมีอาการอ่อนเพลีย หน้ามืดตาลาย คล้ายๆจะเป็นลม ปล่อยวางกับงานเสียบ้าง แล้วหยุดพักผ่อนสักระยะหนึ่ง เมื่อร่างกายจิตใจของคุณสมบูรณ์พร้อมแล้ว ค่อยกลับมาลุยงานต่อ ไพ่เก้าคทาไม้เท้า ปรากฏในตำแหน่งที่สามหมายความว่าในช่วงนี้คุณกำลังมีปัญหาเรื่องงาน อาจจะมีคู่แข่งมาแย่งที่ทำมาหากิน สิ่งที่คุณควรทำก็คือ สู้เพื่อความอยู่รอด อย่าท้อแท้เด็ดขาด การทำมาหากินมันก็อย่างนี้แหละ เรื่องที่เขาจะปล่อยให้คุณรุ่งอยู่คนเดียวนั้น มันเป็นไปไม่ได้หรอก ก็ต้องทำใจหน่อย อย่ามัวแต่โกรธเคืองกัน ตั้งใจทำมาหากินต่อไปดีกว่า ไพ่เดทปรากฏในตำแหน่งที่สี่หมายความว่าคุณอาจจะได้แฟนเป็นแพทย์ หมอ หรือพยาบาล แฟนของคุณเขาเป็นคนดวงแข็ง หรืออีกความหมายหนึ่ง คนใกล้ชิด หรือเพื่อนสนิทของคุณ อาจจะกำลังอยู่ในช่วงที่มีเคราะห์ คุณควรแนะนำให้เขาสวดมนต์ไหว้พระทำบุญทำกุศลบ้าง เพื่อให้เคราะห์คลี่คลายไป และในระยะนี้ถ้าไม่มีความจำเป็น ก็ไม่ควรเดินทางไกล ไปโน่นมานี่บ่อยนัก ไพ่ราชินีมีคทาไม้เท้า ปรากฏในตำแหน่งที่ห้าหมายความว่าในอดีตที่ผ่านมา คุณเป็นคนเก่ง เก่งทั้งงานในบ้านและงานนอกบ้าน หรือเก่งในการบริหารจัดการ ไพ่ The Emperor ปรากฏในตำแหน่งที่ 6 หมายความว่าในอนาคตอันใกล้นี้ประมาณ 1-3 เดือน คุณอาจจะได้สมหวังกับสิ่งที่ต้องการ จะทำการสิ่งใดก็มักจะได้ผลดี หรือถ้าเกี่ยวกับการทำงาน คุณก็อาจจะได้ไปดูงานต่างประเทศ หรืออาจจะได้ไปทำงานต่างประเทศ ไพ่แปดดาบปรากฏในตำแหน่งที่ 7 หมายความว่าในช่วงนี้มักจะมีคนมายั่วโทสะคุณอยู่เรื่อยๆ ยังไงก็ต้องหักห้ามใจไว้บ้าง ไม่เช่นนั้น บางทีเรื่องเล็กก็อาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ที่จะทำให้คุณต้องเสียผลประโยชน์บางอย่างไปก็ได้ ไพ่เก้าเหรียญทองปรากฏในตำแหน่งที่ 8 หมายความว่าในช่วงนี้คุณจะแก้ปัญหาและอุปสรรคที่กำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ได้ โดยคุณอาจจะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนผู้หญิงที่มีฐานะดี อาจจะเป็นญาติหรือคนรู้จักที่เป็นผู้หญิงและเป็นคนมีเงินเข้ามาช่วยเหลือคุณ ไพ่สี่คทาไม้เท้าปรากฏในตำแหน่งที่ 9 หมายความว่าในช่วงนี้คุณกำลังคิดที่จะทำธุรกิจเล็กๆส่วนตัว แต่ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะลงทุนทำดีหรือไม่ คือคิดเอาไว้ก่อน แต่ยังไม่ลงมือทำในตอนนี้ ไพ่อัศวินมีถ้วยทอง ปรากฏในตำแหน่งที่ 10 ในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องความรักเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณ หรืออีกความหมายหนึ่ง คุณอาจจะเป็นคนเจ้าชู้ รักชอบไปหมด คนโน้นก็ดี คนนี้ก็น่ารัก รักพี่เสียดายน้อง ถึงอย่างไรก็ตัดสินใจเลือกสักคนหนึ่งจะได้หมดปัญหา ถ้าเกี่ยวกับการเสี่ยงทายคำตอบก็คือ ได้หรือสำเร็จสมความปรารถนา ถ้าถามเรื่องความรัก คุณไม่มีเวลาให้ครอบครัว คุณจะมีความรักแบบไม่แคร์สายตาใคร คิดถึงแต่ความสุขของตัวเองเป็นใหญ่ ไม่ได้คำนึงถึงประเพณีอะไรทั้งนั้น รักใครรักจริง แต่รักอยู่ไม่นาน เป็นช่วงที่จะเบื่อคนเก่า ไปหาคนใหม่ที่ไม่ได้ดีไปกว่าเดิม คุณอาจถูกเขาหลอก การอยู่ร่วมกันเฉยๆ หรืออยู่ก่อนแต่ง หรือคุณอาจจะมีความรักไว้เผื่อเลือก มีเรื่องชู้สาว โดยไม่ยั้งคิด ถ้าถามเรื่องหน้าที่การงาน ในช่วงนี้ขอให้คุณระวัง อย่าเชื่อใจใครง่ายๆ งานจะมีปัญหา เพราะคุณเป็นคนไม่มีความอดทนในการทำงาน หรืออีกความหมายหนึ่ง คุณไม่ค่อยมีงาน จนถึงขั้นตกงานไปเลย หากคุณกำลังตัดสินใจ หรือคิดที่จะเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ ก็สามารถทำได้ ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะปรับเปลี่ยนตัวเอง หรือสร้างสิ่งใหม่ๆ ให้กับตัวเอง ถ้าถามว่าจะปรับปรุงแก้ไขอย่างไรดี ก็ขอแนะนำว่าคุณอย่าทำงานที่อยู่นิ่งกับที่ คุณควรออกไปโน่นมานี่ หรือไปติดต่อลูกค้านอกที่ทำงาน จะดีกว่างานประจำที่อยู่กับที่ ถ้าถามเรื่องเงิน คุณหาเงินเก่ง แต่ไม่ค่อยเหลือเก็บ หรือมีการนำเอาเงินในอนาคตมาใช้ เช่น เงินจากบัตรเครดิต หรือเงินจากการกู้หนี้ยืมสิน จึงขอเตือนให้ระวัง การเงินกำลังจะมีปัญหาตามมาในไม่ช้า และขาดความน่าเชื่อถือ หรือมีเหตุให้ต้องเสียเงิน เรื่องอบายมุขหรือเอาเงินไปหาความสุขใส่ตัว คุณจึงควรเอาเงินไปซื้อเป็นทรัพย์สินที่มีราคาเอาไว้บ้าง ดีกว่าจะเก็บเงินไว้เฉยๆ เพราะอดใจเก็บเงินไว้ได้ไม่นาน เดี๋ยวก็หมด เพราะคุณใช้เงินตามใจ ตามอารมณ์ ตามความรู้สึก ถ้าถามเรื่องลูกน้องบริวาร ลูกน้องของคุณเป็นคนพูดเก่ง เขาจะพูดไปทำงานไป แต่เขาคล่องงานทำได้รวดเร็วทันใจ ไม่เกี่ยงว่าจะงานมากงานน้อย คุณโชคดีที่ได้เขามาทำงาน ถ้าถามเรื่องลูก ลูกของคุณเป็นคนขยัน เป็นคนเรียนเก่ง ร่าเริงแจ่มใส มีเพื่อนฝูงมาก เจี๊ยวจ๊าวกันน่าดู ถ้าถามเรื่องการเรียน คุณเป็นคนเรียนเก่ง มีความละเอียดรอบคอบ ชอบศึกษาหาความรู้ และได้รับการส่งเสริมจากผู้ใหญ่ คุณมีผลการเรียนเป็นที่น่าพอใจในระดับหนึ่ง หรือคุณคิดอยากจะเปลี่ยนสาขาวิชาที่เรียนอยู่ อยากย้ายคณะ บางคนอยากเปลี่ยนสถานศึกษา หรืออยากจะเลิกเรียนไปเลย แต่ก็แค่อยากเท่านั้น คุณควรจะอดทน เดี๋ยวก็เรียนจบ ถ้าถามเรื่องสุขภาพ คุณกำลังมีปัญหากับระบบประสาท ความตึงเครียด หรือโรคประสาทอ่อนๆ โรคที่เกี่ยวกับการทรงตัว กระดูกและขา หรืออุบัติเหตุที่เกี่ยวกับขา เช่น การเดิน เจ็บหัวเข่า การบาดเจ็บขาช่วงล่าง ข้อเท้า เข่าเสื่อม เจ็บกล้ามเนื้อ การสะดุดหกล้ม การตกจากที่สูง การถูกสิ่งของหล่นใส่ ตะคริว โรคหัวใจ โรคความดัน เส้นเลือดโป่งพอง หรืออีกความหมายหนึ่ง อาจจะมีบางคนที่มีพฤติกรรมเบี่ยงเบนทางเพศ หรือมีแนวโน้มที่จะชอบทั้งสองเพศ หรือชอบเพศเดียวกันก็ได้ ถ้าถามเรื่องอาชีพที่ถูกโฉลก ในช่วงนี้ถ้าคุณยังไม่ได้ทำงานอะไร ก็ลองพิจารณาอาชีพดังต่อไปนี้ ได้แก่ อาชีพที่ไม่อยู่กับที่ ต้องไปโน่นมานี่อยู่ตลอด จึงจะเหมาะกับคุณ งานเกี่ยวกับการเดินทาง หรือเกี่ยวกับชาวต่างชาติ กิจการร้านอาหาร งานค้นคว้าทดลอง นักประดิษฐ์ นักวิทยาศาสตร์ นักวิจัย โปรแกรมเมอร์ ครูอาจารย์ ขายเครื่องเสียง ขายเครื่องดนตรี ขายของสวยงาม แฟชั่นสไตล์ ครีเอทีฟ งานฟรีแลนซ์ ติดต่อประสานงาน เทรดดิ้ง ขับรถ นักข่าว นักเขียน ศิลปะ ศิลปิน ดารานักแสดง นักร้อง นักดนตรี งานเกี่ยวกับวงการบันเทิงทุกสาขา ธุรกิจผับบาร์ คาราโอเกะ เปิดร้านเหล้า งานอิสระ ธุรกิจกลางคืน บริษัททัวร์ ทัศนาจร การเดินทางท่องเที่ยว รวมถึงพวกไกด์นำเที่ยว การเดินทางไปต่างประเทศ คุณอาจจะทำงานไม่ตรงกับที่เรียนมา เพราะอาศัยความพอใจของตัวเองเป็นสำคัญ ถ้าถามเรื่องที่อยู่อาศัย ก็อยู่บริเวณสถานที่บันเทิง สวนสนุก ผับบาร์ ร้านเหล้า แหล่งที่มีผู้คนพลุกพล่าน ย่านแฟชั่นสไตล์ สรุปว่าโดยรวมแล้ว ในช่วงนี้สถานการณ์ของคุณยังดีอยู่ คุณจะมีความสุขกับการเสี่ยงอันตราย เรื่องร้ายๆจะตามมา คุณคิดถึงแต่ความสุขของตัวเองเป็นใหญ่ ขอให้คุณระวัง อย่าเชื่อใจใครง่ายๆ งานจะมีปัญหา คุณอยากทำงานใหม่ที่มีความท้าทายมากขึ้นกว่าเดิม คุณหาเงินเก่ง แต่ไม่ค่อยเหลือเก็บ คุณกำลังมีความตึงเครียด หรืออุบัติเหตุที่เกี่ยวกับขา เพราะคุณไม่รู้จักวางแผนการใช้ชีวิตให้ดี ชีวิตจึงมักลุ่มๆดอนๆ รวมถึงไม่มีงานทำ ในความโชคดีให้จงระวังโชคร้าย ในความโชคร้ายอาจจะมีโชคดี เมื่อรับฟังมาจนถึงจุดนี้ หากมีคำพูดใดที่ไม่ถูกต้อง ไม่เหมาะสม หรือพูดไม่ชัด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แต่ถ้าเห็นว่าเกิดประโยชน์ต่อตนเอง ก็ช่วยกดไลค์ กดถูกใจให้หน่อยนะ แต่ถ้าเห็นว่าจะเกิดประโยชน์กับคนอื่น ก็ช่วยกันแชร์ต่อไป อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ ท้ายที่สุดนี้ ขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุข ความเจริญ แคล้วคลาดปลอดภัย ทุกทิพาราตรีกาลเทอญ